สองพวงแก้มเบ่งบานเหมือนดวงดอกไม้ หน้าหาใครหน้าเสยทรงดมแก้มนาง ได้แต่คิดห้ามควรเพ้อลำพัน โอ้จอมทัพเจ้าสง่างามพันน้ำใจ น้องนางงามเหมือนเอื้อยงามบ่มี ได้แต่คิด บ่ จะตัดสินใจ สองน้องเอ๋ย สงามงามคู่กันไป หากเอื้อยใหญ่ บางนางน้องก็โสภา ผูกใจ ลา ย้อนหานั้นมีปัญหา อยากนักหนา ทั้งสองคนนั้นงามเหมือนกัน อาสโลอาจารย์ไป น้องนางงาม จะตัดสินใจ สองน้องเอ๋ยสง่างามคู่กันไป หากเอ้ยใหญ่ เบิ่งนางน้องก็โสภา ผูกใจนะ เมื่อหานั้นมีปัญหา อยากนักหนา ทั้งสองคนโสภาพร้อมกัน เอ้ยก็งาม น้องก็งาม จะหักใครดี เอาไปต่อกันแล้วกันเนาะ ໄດ້ມາຍາມສາວບ້ານໂພໄທ ມາຄຳຄົນຂວັນເຂົ້າ ເປັນຮີດຄອງເກົ່າລະຂອງເຮົາສາໄວ້ ປະເພນີອັນດີງາມ ສາວເອີຄຽງໂຄຂວັນເຈົ້າ ມາໂອຄິດໜ້າແລະຜູ້ສາວແກ້ມແດງເອີຍນ້ອງຈົ່ງເຫັນເດ້ ເອົາ ยาวมวนมวนสาวผู้ไทยสาวผู้ไทย โอ้สาวไทยเอ้ยโอ้เด้สาวผู้ไทยเอ้ย แพงเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นไอ้น้องให้นักอดตาสาจำไว้กินเกลือต่างลาบไก่ พวกเออ อดสาวพ่อได้กินขิงต่างคาเนาะ อดสากินคาบ้านซัดจะได้คาดง ไหลเอ้ยขอใหญ่มาหอดแล้วป้าขอใหญ่มาหอดแล้วอย่าวางทิมดอกหอเกลืออย่าวางทิมดอกหอเกลือได้เด้อ ได้เด้อ แพงเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นไอ้น้องให้นักอดนอสาเลียงเอาควายโซ่ไว้ท่า พวกเออ อดสาเอาเด้อขอบใจน้ำใจกันแล้วกันเนาะ ละเอ้ยบัดว่าหามาหอดแล้วบัดว่าหามาหอดแล้วจังหวะทิมให้หากินจังหวะอ้ายให้หากินได้เด้อได้เด้อ โอ้ย พิงข้าฟางสำ น้องนั่นงามโอ้ยเนื้อเทพธิดา งามตำโพเคียงปลาย มางามสายสาวผู้ไทยคนสา งามสิ้นมีเสือยอมขานน้องลา อายอยากมาเป็นเคยผู้ไทย อ่าต้องขอบคุณขอบใจทั้งเจ๊ใหญ่เพื่อนเด้อรางวัลน้ำใจเนาะมอบให้ทางทีมงานเขาก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงกันแล้วกันเนาะส่งส่งหวานหวานลำลำรวยรวยมอบให้ทีมงานของเขาเนาะห้าหกสิบพันขอได้ขึ้นห้าหกสิบเตอร์กันแล้วกันเด้อ โอ้เด้ โอ้เด้สาวผู้ไทยเอ้ยโอ้เด้สาวผู้ไทยเอ้ย แพงเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นเอ้ยเนาะให้นักอดต่อสาจำไว้กินเกลือต่างลาบไก่ พวงเอ้ย อดสาเอาเด้อ ละเอ้ยป้าขอใหญ่มาหอดแล้วป้าขอใหญ่มาหอดแล้วจังหวะทิพย์แม่นหอเกลือจังหวะทิพย์แม่นหอเกลือได้เด้อได้เด้อ แพงเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นเอ้ยเนาะให้นักอดนอสาเลียเอาไว้โซ่ไว้หา พวงเอ้ย ละเอ้ยบัดว่ามาหอดแล้ว ບັດວ່າຫາຮອດແລ້ວ จังหวะอ้ายให้หากิน จังหวะหินต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการนา ให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา สิขันอาสา เบิ่งแยงลูกเต้า ซอยเจ้าเฮ็ดสา น้องเป็นแม่ฮ้าง อ้ายก็สิเอา เรื่องอดีตอ้ายบ่เคยว่า ยินดีหาเอาคันเจ้าบ่มีบ่นะ อ่ะไปต่อกันแล้วกัน ไปต่อกันแล้วกัน
เป็นหยังดอกอายพี่น้องหลายของธรรมดา
หากน้องบ่ทีอ้ายยินดีฝากดวงสิวา
สาวนาลีนาคอยวันวิวาทุกเมื่อ ผู้ใหญ่ของน้องเห็นดีมาเคยเมืองใต้
พ่อแม่ของอายอยากได้สะใภ้เมืองเหนือ มีโอกาสแล้ว สองเฮาพร้อมพากันเมือ ยามพ่อเฒ่าเจืองมือ แล้วเมือเมืองไทย ยามแม่ย่ามาโล เอาเกี้ยวเกี้ยวกันเด้อ สาวเฮาขอกันเข้ามา ลูกสาวอีแมวนั่นเสียงกระมวลก็แม่อีกว่าซั่น ไม่ย่องมันติดลูกสาว บ่าวไตน้อยใจเรื่องพี่น้องหลาย
บ่เป็นหยังดอกอายพี่น้องหลายของธรรมดา
หากน้องบ่ทีอ้ายยินดีฝากดวงสิวา
สาวนาลีนาคอยวันวิวาทุกเมื่อ ผู้ใหญ่ของน้องเห็นดีมาเคยเมืองใต้
พ่อแม่ของอายอยากได้สะใภ้เมืองเหนือ มีโอกาสแล้ว สองเฮาพร้อมพากันเมือ ยามพ่อเฒ่าเจืองมือ แล้วเมือเมืองไทย ยามแม่ย่ามาโล เอาไปต่อกันแล้วกันเนาะ ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไทยและฟังไทยถึงสาวฝากมาก็เมื่อหางยาวเขียนจดหมายเขียนใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าและผู้บ่าวฟังไทย งานวางอยู่กับทาดมาไกลไอ้พาดอยู่ส่งกับเจ้าเอายังใจ จากเมืองนนท์ละกินฮอดบ่ไหว แต่เมืองนนท์ละกินฮอดบ่าวไทยอยาก
เอาในหูโอ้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  จงเอ็นดูเด้อสาวผู้ที่มา นอวอน เว้า เอายาวเสิร์ฟมวนเสิร์ฟกันเนาะ
โสดแท้อีหลี เอาคนสถานะน้องทางไอ้บ่าวเฮาคนรอเออ ดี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  ดี คิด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  อย่าเอาคนสถานะทางหน้าไปทีเดียวน้อง ถ้าเจ้าโยนนี่เป็นคอยได้นี่โยนกลับหลัง มาพบกันแล้วบ่ มือนี้มาพบกันละเนาะมาพบกันละเนาะโยนซอดอกไม้เอาดนตรีลงก่อนมาดิ เนาะ อันขอเสียงคนโสดทั้งหลังนะ ป้าโสดเพียงไหนเบื้องหน้าว่าสิได้ผ่านสามสิบ เอ่อรีบไปรีบมาอยู่เออเอาบ่เป็นอย่างนอกทั้งทีมงานนะ ทั้งสองกับสองไฟมือนี้เฮาเด้อเอาจะนำให้มอบเป็นกำลังใจจากทีมงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวตอบแทนบุญคุณญาติพี่น้องผู้ใดสิคล้องคู่กันต่อไปก็สิได้ซอดอกไม้นี่ถ้าผู้ใดบ่ได้ก็มีคู่ไปตลอดกาลเนาะฮักกันสุขกันนานเอาเกียมเด้อเกียมเด้อ เอา หนึ่ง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  สอง จับน้ำกันจับน้ำกันเออจับน้ำกันใหญ่เออจับน้ำกันอย่าสู้จับคนเดียวอย่าห่วงก้างไหล เห็นว่ามีเมียแล้วก็ได้เออ เอาเด้อสองครึ่ง เกียม สา งสองสามเออ คือมาเอาขึ้นมาบาดิโอ้หับสุขหับใส่ เบิ้งสูมนาอันผู้ได้คู่สมรสมาพี่ทั้งนาพี่บาดิ เออผู้ใดได้ซอดอกไม้มาพี่ทั้งนาทั้งนา เออมาทั้งนาพี่บาดิสัมภาษณ์ก่อน เออได้แล้วก็มาพี่บาดิ มาพี่ พี่กี่เรื่องก่อน
อันนี้มีผัวแล้วไปญาติดอกไม้เขาให้หยังเอาตั้งเงินดอกไม้
แม่เท่าแก้วช่วยเปิดประตูให้แด่มือสั่นล้วนดีเพื่อนฝูงและเท่าแก่พร้อมพากันแน่ลูกเขยแม่เท่ามา โอ้ เจ้าสาวขอคอยหัวใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยวิวา โอ้นวลน้องเปิดประตูออกหน้า โอ้นวลน้องเปิดประตูคอยท่า เตรียมเข้าวิวาสมปรารถนาดังใจ โอ้ ค่าดองน้องแพงเงินบ่พอแต่งเจ้าอย่าเสียใจ ได้กันแล้วจะหามาแทนให้ ได้กันแล้วจะหามาแทนให้หากบ่พอเท่าใด แม่เท่ารุ่นพอดยอดยานให้ดีก่อนเด้อ โอ้
แต่ไม่ถอออกก่อนคือสิบ่ได้ดอก
ใน มานอนนอกอันนี้เฮาขอบอกก็อย่าไปทำเลยนะ กินในแล้วมานอนนอกอันนี้เฮาขอบอกก็อย่าไปทำเลยนะธรรมดาลูกเคยต้องกินนอกนอนใน
ว่ากินในนอนนอก
จงกินในใจ ลูกเฮาลูกโตนะนางแม่เจ้านะ
ว่ามันกินในนอนนอกบ่แม่นติ
เนาะ มอบมอบเป็นนางแมวมอบมันก็แล้วกัน แล้วก็สิไปทางอีสานบ้านเฮา
ตัวเมีย
ปักเสียบบ่มี